ทุกท่านนะนี่ผมก็จะมาสอนการเอาข้างบนตรงนี้กับอันนี้ครับมาอยู่ด้านล่างพร้อมกันนะครับ ถ้าจะเป็นไงไปดูกันนะครับ ผมสอนให้ดู ขั้นแรกแล้วก็กดเข้าไปใน นี่ครับ แล้วก็กดเข้าไปในนี้ กดเข้าไปตรงนี้ครับ อันที่สอง นี่ครับ แล้วก็โอ้ยมันเลื่อนไม่ได้ มันเลื่อนไม่ได้ครับ ขอโทษมันช้าโอเคครับก็เลื่อนมาอยู่ตรงนี้ครับ ตรงนี้ครับที่มันรูปร่างเป็นคอม นี่ครับ แล้วก็เราก็กดอันสุดท้ายครับ กดเข้าไปแล้วก็เลื่อนเข้ามาพอเลื่อนเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็กดเข้าไปอันนี้ นี่ กดอันนี้ครับ ตัวที่มันเป็นแค่ละกดเข้าไปเลย ก็กดเข้าไปแล้วก็แค่นั้นครับ แล้วก็กดกากบาทแล้วออกมา มันก็จะได้เองครับ แต่ยังไม่พอนะเดี๋ยวผมสอนอีก แล้วก็ โอเค มันโหลดช้าหน่อยครับ แล้วเราก็กดเข้าไปอันนี้ครับ แล้วเราก็กดเข้าไปนี่ แล้วก็ลบอันนี้ออก แล้วก็มานี่ มันก็จะได้อย่างนี้ โอเค แค่นี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะต้องสอนอะไรก็คอมเมนต์ใต้ล่างคลิปได้ครับ ผมครับ เหมืออุ้ย เอ๊ะได้แฟนละอุ้ย ไปละบ๊ายบาย